คุณอาธนาไซ
สอบถามยายที่เสียไปครับคุณยายชื่ออะไร
แม่
ยายชื่ออะไรจ๊ะ
ขายคำคุณยายขายคำ
นะ
คุณยายขายคำ
ขาย
ขายคำ
ขายคำ
ขายครับ
ขายคำ
สะกดสะกดให้เขาเขียนเด้เขียนไทยได้เปล่า
ขายคำ
เขียนเขียนไทยได้ไหม
โอ้โห
เขียนไม่ได้ครับ
ขาย
กอไก่ขอไข่
ขายคำ แม่น
คล้ายคำคล้ายคำ
โคพ่อพ่อ คอควาย
อ่าคล้าย
แล้วก็สระอายโยตัวโยยังไทยอยู่
คล้ายคล้ายคำ
ขายคำ
ครับแล้วก็คำหรือขำ
คำคำ
ขอคำอ่ะ
คำ
คำคำคล้ายคำ
คำแปลว่าทองใช่ไหม
อ๋อ
แม่นแม่
คล้ายคำครับ
ขายคำ
คล้ายคล้าย คล้ายครับเงินรอเรือด้วยไอ้รอลิงด้วยครับ
ขายคำ
ยายคายคำนามสกุล
คล้ายคำครับ
จันทระ
ฮะ
จันทระ
จันทระครับ
จันทระ
อ่าโอเค
ตายที่
จันทราช
ตายที่ประเทศลาว
ตายที่ประเทศลาว
จันทราชครับ
จันทราช
ครับอายุเท่าไหร่ตอนเสีย
อายุเท่าไหร่ครับปอนเป็นไงเสีย
ใครรู้มาเมื่อกี้
เจ็ดสิบเจ็ด
ตายไปกี่ปีแล้วครับ ตายไปสิบปีแล้วครับ
ยายคายคำ จันทราช ตายตอนอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี
เป็นโรคอะไร
ตายมาแล้วกี่ปี
สิบปีครับ
สิบปี
เพิ่นเองเนาะเราเป็นโรคยัง
เป็นอะไร ฮะ โรคพยาธิครับ
พยาธิในลำไส้
เป็นปอดึใช่เป็นมะเร็ง
ข้นปอดครับ
เป็นโรคพยาธิกินปอด ท่านเทวดา ยายคายคำจันทราช อยู่ที่ประเทศลาว
ครับ
ถูกพยาธิกินปอดตายไปแล้วสิบปีตอนตายอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี ไปเกิดแล้วหรือยัง
ชื่ออะไรนะท่านเอ๋ย
คายคำ
ครับ
ตายตอนอายุเท่าไหร่แน่
เจ็ดสิบเจ็ดปี
แต่ด้วยโรคอะไรกันเล่าหนอ
พยาธิกินปอด
ตายไปกี่ปีแล้วเอ๋ย
สิบปี
ก่อนตายนะท่านหนาสร้างบุญมั่งไหมเล่าแล
เขาเป็นคนชอบทำ
ยายคายคำเข้าวัดหรือเปล่า
เข้าครับ
เข้าวัด ครับถือศีล
เข้า
แม่แม่
หรือว่าใส่บาตร
ครับไม่ใช่บาปแต่เคยไปบวชขาวอยู่
อ๋อทั้งใส่บาตรแล้วก็ถือศีลด้วยครับ
ใส่บาตรถือศีลที่ประเทศลาว
ครับ
หัวงอกหลังค่อมหรือเปล่าแล
หัวงอกหลังค่อม
โอ้หัวบ่งอกแล้ว
หัวไม่งอกหลังไม่ค่อมครับ
แต่ว่าหัวบ่งอก หัวบ่งอกนี่ มาขายยังหัว
ข้อไม่ข้อม
คนขาวคนดำไงเล่า
ขาวคนดำ
หลังค่อมนั่นแหละ
เออเออใช่ใช่
อ่าครับผมใช่ครับ
ตอนเดินเอาไม้เท้าเดินด้วยหรือเปล่าคะ
มีไม้เท้าไหม
ใช่ใช่
มี
ยังเดินไปมาบ้านและวัดแล
เขาชอบเดินไปวัดเหรอ
ได้
ก็ยังเดินอยู่นั่นแหละ
ครับครับ
ใช่แล้วท่านเอ๋ยหิ้วตะกร้าด้วยเลยใช่ไหมเวลาไปวัดนั่นแหละค่ะ
ถือทาง
เห็นเป็นเช่นนั้นหนานั่นแหละเอ๋ย
แม่
ยังไงจะให้เดินต่อไปหรือจะให้ไปเกิด
ให้ไปเกิด
ให้ยายไปเกิดทำไงได้
ให้ยายไปเกิดใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ยี่สิบวันนั่นแหละหนาให้ยายเปลี่ยนภพภูมิใหม่เถิดคราให้มีสติปัญญามากกว่านี้แล
พร้อมไหมครับ พร้อมเดี๋ยวพร้อมตลอดใช่ไหม
แม่แม่
ไหนไหนใครจะบวชยี่สิบวันให้ยาย
ได้สิบเจ็ดมีนา
พ่อ
เธอเหรอ
นี่ครับ
หลาน
หลานครับ
เป็นหลานใช่ไหม อ้าวอ้าวอ้าว เมื่อไหร่มา
สิบเจ็ดมีนาครับ
สิบเจ็ดมีนามาบวชให้ยายยายคายคำ
สองวันนะครับ
จันทราชกินอะไรดี
กินอะไรก็ได้ท่านเอ๋ย
ตามที่ยายชอบ
ไม่มากเลยหรอกนะแล้วแต่นั่นแหละครับแต่อย่าลืมหนาชุดขาวเอ๋ย
ครับ
ยายจะใส่ชุดขาวแล้วอ่า
เดี๋ยวให้ยายบอกว่าอยากแอนยัง
มีหมอนมุ้งบ้างไหมท่านเอ๋ย
ขอหมอนมุ้งครับ
หมอนมุ้งครับหมอน
เตรียมตัวมานอนวัด
หมอนมุ้ง
หมอน
เลยนั่นแหละนะ
อ๋อครับ
ยายเขามีหมอนหรือเปล่าไปซื้อให้เขาใบหนึ่ง
หมอนกับมุ้ง
เอาผ้ามาลองกราบพระด้วยครับ
ครับ
มีผ้ากาบหรือเปล่า
ผ้าขาวๆครับซื้อมา
ถ้าลองกราบพระ
โอ
ผืนนึงผ้ากั้บพระอะ
ซื้อมาให้เพิ่นแม่นบ่
ครับครับ คือมา
ไม่เคยเข้าวัดใช่ไหม เธอ
เข้าอยู่แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดแม่ขาวไอ้นั่น
ไม่เห็น
เราใช้ภาษาไม่เหมือนกัน
เออแม่น
อาสนะรอง
ครับ
แม่
นั่งด้วยแหละท่าน
อาสนะลองนั่งครับผม
เออซื้อให้เพิ่นเป็นชุด เขียนให้ได้ละเอียด
ครับก็ไปเขียนให้
อ้าวปล่อยสัตว์อะไรบ้างแม่คายคำ
ปล่อยเต่าสามตัวนะท่านเอ๋ย
ครับ
หอยขมเลยสามโลนั่นแหละนะแค่นี้ก็พอก่อนนะคะ
ครับ
สังฆทานหนึ่งชุด
ครับ
โอเคเปล่า
เรียบร้อย
โอเค อ้าว หลานมาทำให้แล้วจบลายต่อไป
หมดแล้วครับ
หมดแล้วครับ
หมดแล้วครับหมดแล้วก็
หมดแล้วเหรอ
คนที่เป็นป่วยเป็นโรคไตกลับไปแล้วครับ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค ขอบคุณท่านเทวดาวันนี้ได้โปรดมนุษย์โปรดวิญญาณโปรดสัตว์ครบถ้วนแล้วขอบคุณเทวดาและทีมงานเทวดาน้อยใหญ่บริวารขอให้บุญบารมีเต็มเปี่ยมให้ได้พบกับ เป้าหมายอันสูงสุดด้วยเถิด
ถึงเวลาการลาแล้วท่านเอ๋ยได้เวลากล่าวลาเลยแล้วล่ะนะได้เวลากล่าวจากก่อนละคราคราวนี้หนาไปก่อนนะท่านเอ๋ยคราวหน้าเลยมาอีกทีนั่นแหละท่านไม่ทิ้งกันไปไกลหรอกท่านเลย
สาธุขอบคุณท่านเทวดาและทีมเทวดาน้อยใหญ่ ขอจงทรงพระเจริญ
หลวงพ่อ ดวงวิญญาณที่เขาตายเนี่ยเขาโดนถูกจับไปเหรอคะ
ใครนะ
ดวงวิญญาณที่เขาตายโหงอะค่ะ
ที่ไหน
เหมือนที่ที่ที่สื่อไปเมื่อกี้อะค่ะ ที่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 เขาตายที่ว่า
ไอ้ใต้โหงเหรอ
ถูกจับไปอะค่ะ
เออ
มันเหมือนมันเหมือนมีมีพวกมีวิชาอาคมอะถ้าเขารู้ว่าดวงวิญญาณไหนตายเขาจะทำพิธีเรียก ดวงวิญญาณไปค่ะหลวงพ่อ
เขาไปแย่งกันเหมือนไอ้ต๋องมันบอกไงสมัยก่อนน่ะ ไอ้ต๋องมันบอกว่าอาจารย์มันน่ะ มันคอยฟังข่าวจากใครวะ มันบอกว่าอาจารย์มันคอยฟังข่าวจากไอ้พวก ไอ้ปอเต็กตึงอ่ะ
ที่ว่ามีคนตาย
รถชนที่นี่ปั๊บปั๊บมัน มันแห่กันไปเลยพวกหมอผีแห่กันไปเลย และมันก็ไป
ที่เขาไม่ต้องไปในงานค่ะหลวงพ่อแค่สื่อ
ไม่ไปตามพื้นที่รถไอ้รถทัวร์คว่ำรถชนกันกลางถนนไฟไหม้ตายพวกเนี้ยไอ้หมอผีนั่นไปเสกเลยไปดึงวิญญาณมาเลย คล้องมาเลยของใครของมันเลยเหมือนกับไปเหมือนกับเวลา เหมือนอะไรว่าเหมือนม้าที่เขาหลงมาก็ใครจับได้ก็ไปใช้งานเลย เหมือนวัวเหมือนควายไม่มีเจ้าของอ่ะ วิญญาณพวกนี้เป็นงี้หมดเลยแล้วพอตีตาปั๊บเป็นของเขาเลย มันแย่งกันไอ้ต๋องบอกว่าโอ้ต้องแย่งกันนะบางทีตีหนึ่งตีสองรถชนกันปั๊บต้องไปแล้วอาจารย์มันบอกไปต๋องเดี๋ยวไม่ทันมันมันเอาวิญญาณไปหมดแล้ว เยอะ แล้ววิญญาณพวกนี้กำลังงงงงไงกงกง
เพราะเขาจะต้องการเขาเขาต้องการดวงวิญญาณแบบนี้ค่ะหลวงพ่อเพราะมันเป็นดวงวิญญาณที่มันตายไม่รู้ตัว
ก็เด็กใหม่มันซื่อจะตาย
หามันยังมันมันมันเหมือน
มันสั่งได้หมด
มันทรมานแล้วโหยหาแล้วแบบอะไรอย่างเงี้ยกลัวหวาดกลัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกที่ที่เป็นดินแดนที่มันเกี่ยวกับพวกนี้นะเขาชอบรับน้องใหม่ น้องใหม่มันซื่อมันบื้อ สั่งได้ทำได้หมด แล้วมันเรียกร้องไม่ได้มันต่อสู้ไม่ได้ แล้วก็สวามิภักดิ์เต็มที่ ยังมีอีกเยอะเดี๋ยวจะตายในโรงพยาบาลเห็นป่ะไอ้พวกที่ตายโรงพยาบาลตอนนี้ตายกันเยอะแยะนั่น แล้วก็เก็บเป็นบริวารไงแบบค่ายใครค่ายมันกวนใครกวนมัน ไม่ได้นะเหมือนกับ ไอ้โรงพยาบาลที่เธอไปไอ้ ไอ้ที่ใกล้เจ้าพระยานั่นน่ะพวกใครพวกมันน่ะ มึงก็ต้อง <laughs> มันใช่ป่ะมันหวงของมันนะ มันเหมือนไอ้พวกมารน่ะมันหวงบริวารมันจะตาย และน่ากลัวมันขังด้วย ไปมาอะไรปล่อยมันทำ <laughs> ตามนี้เข้าใจยัง